สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันหลังเลิกงานนะครับผม วันนี้พามาดูเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ เครื่องสามสิบของผมหลังจากคราวที่แล้วนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องอ่า เราหยอดเหรียญแล้วมันไม่อ่านค่าเหรียญนะครับแต่รอบนี้มีลูกค้าแจ้งมาว่า น้ำนะครับ ออกน้อยนะครับผมเวลาหยอดเหรียญไปเครื่องทำงานแล้วน้ำออกน้อยมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับวันนี้เราจะมาหาสาเหตุกันดูนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับผมเดี๋ยวติดตามไปดูเลยครับผม ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองหยอดเหรียญก่อนนะครับให้น้ำมันรันดูก่อนเช็คดูก่อนว่ามันไหลน้อยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวลองหยอดเหรียญนะครับ หาเหรียญหยอดก่อนเตรียมไว้แล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาลองลองดูกันนะครับ อ่าเครื่องกำลังสั่งงานแล้วนะครับ อ่าแล้วมาดูกันเลยว่ามันปล่อยน้ำขนาดไหน นี่ครับผมปัญหาก็คือน้ำมันออกน้อยนะครับ น่าจะเป็นเพราะ ตัวจ่ายน้ำแน่เลยผมว่านะครับ อันนี้สันนิษฐานนะครับ ปกติมันต้องพุ่งเยอะกว่านี้นะครับแต่มันออกน้อยมาก เพราะตัวจ่ายน้ำจะมีอยู่ สองสองตัวนะครับอันนี้เป็น น้ำซักผ้าอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับที่จะต้องจ่ายออกมาแต่ตอนแรกมันจะจ่ายเป็นตัวไอ้น้ำซักก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นจ่ายน้ำยาน้ำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ สงสัยน่าจะเป็นวาล์วจ่ายน้ำนะครับเดี๋ยวเราต้องมาแกะดูว่า มันผิดปกติไหมนะครับ เนี่ยครับมันออกน้อยครับที่จริงมันต้องออกแรงกว่านี้ อ่าเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลองแกะดูวาล์วจ่ายน้ำข้างหลังตรงนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือว่า มันเสียหรือยังไงนะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับเดี๋ยวลองแกะกันดูนะครับ อ่านี่ครับ หลังจากที่เราเปิดฝาหลังเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นสายไฟนะครับ ครับก็จะมีสายไฟ หลักนะครับ แล้วก็ตัว นี่ครับ ตัวคอยเสียบ นี่คือตัวโซลินอยด์นะครับ ที่เป็นวาล์วจ่ายน้ำเข้าเครื่องนะครับ สงสัยตัวนี้น่าจะเสียผมว่านะครับ มันมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันปล่อยน้ำเข้าน้อยครับ มันก็เลยทำให้น้ำเข้าเครื่องน้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะดูว่ามัน เสียหายมากน้อยแค่ไหนจะลองเช็คดูก่อนนะครับ อ่าก่อนอื่นแล้วก็ปิดเครื่องถอดปลั๊ก นะครับ ออกก่อนแล้วก็ ทำการปิดวาล์วน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเดิน แล้วก็เราก็ หมุนตัวนี้ออกนะครับ ลองเช็คดูเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ทำการถอดสายนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ มันจะมีอยู่สองตัว นี่ครับ ตัวนี้เป็นโซลินอยด์น้ำเข้าเครื่องเวลาซักผ้านะครับ แต่ตัวนี้เป็นน้ำเข้าเครื่องของช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราจะถอดมาดูกัน เนี่ยนี่ครับ ดูจากสภาพแล้วก็ยัง ใช้ได้นะครับ ยัง ไม่ถือว่าบุบสลายหรือผุพังอะไรนะครับ แต่ไม่รู้เป็นไรเวลาจ่ายน้ำเข้าทำไมออกน้อยจัง นะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เราขอเช็คระบบน้ำเข้าก่อนนะครับ อ่านี่ครับ หลังจากถอดตัวโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าออกมาแล้วนะครับ ก็มาเช็คดูสภาพก็ดูเหมือนจะปกตินะครับ ไม่ได้มีสึกหรออะไรเลยเห็นไหมครับ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเวลาจ่ายน้ำเข้าเครื่องแล้ววาล์วมันจ่ายออกน้อยมาก จริงๆมันต้องพุ่งแรงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ลองสลับดู นะครับ เอาตัว น้ำเข้าเครื่องตอนซักผ้านะครับ สลับกับตัวไอ้ น้ำที่ปล่อยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ลองสลับคอยกันดูนะครับ ว่ามันจะแก้ไขได้ไหม น้ำมันจะออกมาแรงขึ้นไหม หลังจากที่เรา ปล่อยน้ำเข้าเครื่องตอนซักผ้าตอนแรกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะลองสลับดูนะครับ ครับสำหรับวิธีการเอาออกนะครับ ก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ดันในตัว คอยตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันยกสูงขึ้นนะครับ นี่ครับ ยกสูงขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็ บิดไปทางซ้าย นะครับ บิดไปทางซ้าย แล้วก็ทำการถอดออกนะครับ ดึงออกได้เลย อ่าอย่างนี้ครับผม ถอดออกอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ทำทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำแล้วก็สลับเลยนะครับผม ครับนี่ครับหลังจากที่เราถอดแล้วนะครับ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับฝั่งซ้าย นี้จะเป็นของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสลับกันอย่างนี้นะครับนี่ครับสลับอย่างนี้เลย อ่าสลับเลยนะครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ข้างนี้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไป กดแล้วก็กดนะครับ กดให้มันให้มัน เข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับ สักครู่อาจจะแข็งมานิดนึง อ่านี่นะครับผม เราก็กดให้มันเข้าล็อกนะครับตอนนี้สลับแล้วนะครับ สลับฝั่งแล้วนะครับ ครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ติดตั้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับก็ทำการใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมียางตัวนี้อยู่นะครับ มันจะช่วยซีลไม่ให้น้ำรั่วออกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยัดเข้าไปเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นแล้วก็ เสียบนะครับ เสียบ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับเหมือนเดิม ให้มันดังแก๊กนะครับ ก็ถือว่าปลั๊กแล้วก็สวิตช์เข้ากันแล้วนะครับ อ่าอันนี้ครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำการต่อ เอาท่อผมไปไหนแล้วนี่ครับ หลังจากนั้นก็ทำการต่อท่อน้ำนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็นท่อน้ำเข้านะครับ หมุนเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม แล้วก็ เปิดน้ำได้เลยครับ มาเช็คดูก่อน นี่ครับ นี่เปิดวาล์วก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่า มีการรั่วซึมไหมนะครับ อ่า นี่ครับดูจากซีลแล้วน้ำไม่รั่วนะครับไม่ซึมนะครับถือว่าผ่านนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลองรันเครื่องดูนะครับมาดูว่าน้ำเข้าเครื่องตอนแรกมันจะ ไหลแรงขึ้นไหมครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่าก่อนอื่นก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับ อ่า มาดูน้ำกันนะครับตอนนี้เครื่องรันแล้วนะครับผม โอ้นี่ครับน้ำไหลออก เยอะมากครับนี่ไงครับ สงสัยน่าจะเป็นที่โซลินอยด์ปล่อยน้ำเข้านะครับผมลองสลับดูนะครับน้ำก็ไหลเลยนะครับผม โอ้เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าน้ำไหลแรงขึ้นมากเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับเบื้องต้นนะครับ สุดท้ายก็ได้ผลนะครับผมอยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับ โอ้น้ำไหลแรงมากครับ ไหลแรงจากเดิมเยอะเลยนะครับอ่า โอเคครับผมแสดงว่าได้ผลครับเรียบร้อยครับ